คือมึงปิดเขาไม่ให้ขายหมายความว่ามึงต้องมีปัญญาที่จะเยียวยาเขา นี่เครื่อง AI ของมึงยังปัญญาอ่อนเลย เครื่อง AI ของมึงยังปัญญาอ่อนโง่ไอ้ควาย โยนทิ้งไปได้แล้วไอ้เหี้ย กูเห็นผู้ชายคนหนึ่งหัวเบี้ยวเบี้ยวบุบแกจะไปหาจะ60ยังไปบอกว่าเขาเป็นนักเรียน แล้วก็เขาขับวินมอเตอร์ไซค์ก็บอกว่าเขาเป็นเกษตรกร มึงเอาเฉพาะระบบ AI มึงยังโง่เลยมึงยังมีปัญญาทำระบบให้มันฉลาดที่จะเยียวยาประชาชนเลยแล้วมึงจะมาบริหารประเทศ นี่ไงพวกเด็ก นักเรียนมัธยมมันถึงออกมาประท้วงมันถึงบอกว่าผู้นำโง่เราจะตายกันหมด ก็ระบบ AI ที่มึงมาใช้จะมาดูแลประชาชนมันยังโง่เลย มึงให้เขาเปิดเลยไอ้ประยุทธ์ มึงไปทำหน้าใหญ่อยู่ ให้คนรู้ทั่วโลกบอกว่าพร้อมจะแจกเครื่องตรวจโควิด ให้ประเทศละ10,000เครื่อง ขี้โม้ แค่ N95 หมอยังไม่มีใช้เลยต้องประชาชนเนี่ยซื้อไปบริจาคชุด PPE แต่ละโรงพยาบาลยังไม่มีใช้เลยก็ประชาชนเนี่ยซื้อไปบริจาคดาราซื้อไปบริจาค ยาย่านางฟ้าของเราบริจาค3 ล้านเบลล่าบริจาค2 ล้าน 5ชมพู่บริจาค1.2 ล้านกระแม300,000แล้วตอนนี้ดาราทุกคนเนี่ยเอาอาหารไปแจก บินบรรลือฤทธิ์แจก บ้านละ500ทุกวันนี้ยังเดินแจกแจกไปแล้ว7 ล้านเกือบ10 ล้านแล้ว
วิษณุยันร้านอาหารในกทมถูกปิดแล้วหลังรัฐคลายล็อกย้ำเตือนแล้วไม่ฟังโอ้เหี้ยมาก มึงเหี้ยมากไอสัตว์ เลวบ้าอำนาจ ไอสัตว์มึงเลวมึงบ้าอำนาจมากเลยนะคะ โอ้โห ไปปิดเขาทำไมอ่ะเขาขายของเขาโดนพุ่งปิดจนเจ๊งหมดตัวมึงยังจะไปปิดร้านเขาอีกไอ้เหี้ยเลวสุดๆ เลวสุดๆค่ะ